You are listening to Geek Forever Podcast. Open your world with technology. This is Geek Monday.
สวัสดีครับ ผมดนทราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Monday นะครับ รายการที่จะมาเล่า case study ทางธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ ที่นำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาประยุกต์ใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Machine Learning Big Data เอ ไอ บริษัทหลายๆแห่งทั่วโลกในตอนนี้กำลังปรับประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับในการดำเนินธุรกิจของพวกเขาสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยมาพูดคุยกันถึงแบรนด์พิซซ่าชื่อดังนะครับ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี แต่ว่าอาจจะไม่เป็นที่แพร่หลายมากนักในประเทศไทยนะครับ อย่าง Domino's Pizza ซึ่งเป็นบริษัทพิซซ่าที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยขายพิซซ่าได้กว่า สามแสน ชิ้นทุกวัน จากร้านค้าทั่วโลกกว่า สี่หมื่นแปดพัน ล้านใน แปดสิบห้า ประเทศทั่วโลก ต้องบอกว่า Domino's Pizza เนี่ยถือเป็นหนึ่งในบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีมากที่สุดบริษัทหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยพวกเขาเนี่ยผลักดันให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งพิซซ่าได้จากทุกๆแพลตฟอร์ม โดยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเนี่ยมาจากช่องทางดิจิตอลนะครับ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆ โดยลูกค้าเนี่ยสามารถสั่งพิซซ่าได้ผ่านทั้ง สมาร์ททีวี Facebook Twitter Amazon Echo อ่า Smart Watch หรือวิธีการอื่นๆอีกมากมายนะครับ เช่นการส่งแค่อีโมจินะครับผ่านระบบ เอส เอ็ม เอส นะครับ ก็สามารถที่จะสั่งพิซซ่าของ Domino's Pizza ได้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับ ข้อมูลต่างๆ รวมถึง Data ที่มีมากมายของพวกเขา พวกเขาก็นำมาประยุกต์ใช้โดยใช้เทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ นะครับ เพื่อความสอดคล้องกันมากขึ้น คุณภาพและสร้างการจัดส่งที่รวดเร็ว และที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น และ Domino's Pizza เนี่ยก็เป็นหนึ่งในธุรกิจอาหารจานด่วน ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีความไม่แน่นอนสูง มีทางเลือกใหม่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำ แฟชั่นอาหารที่เปลี่ยนไป หรือพิซซ่าที่มีการปรุงในรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็มีการจัดส่งไม่ตรงตามประสบการณ์ในเรื่องของความสม่ำเสมอของอาหารเนี่ยหรือคุณภาพลูกค้าก็จะกลายเป็นไม่พอใจนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะมองหาทางเลือกใหม่ๆ และธุรกิจคู่แข่งก็มีอยู่อย่างมากมายในยุคปัจจุบัน แล้ว Domino's Pizza เนี่ยนำเอาเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เนี่ยมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจของพวกเขาได้อย่างไร Domino's Pizza เนี่ยได้เริ่มใช้ระบบที่เรียกว่า Pizza Checker นะครับ ซึ่งหลังจากที่พิซซ่าเนี่ยได้ถูกออกจากเตาอบจะใช้เทคโนโลยี อย่าง Machine Learning นะครับเพื่อตรวจสอบคุณภาพก่อนที่จะไปถึงลูกค้า จะมีระบบกล้องนะครับที่ใช้ในการตรวจสอบประเภทของพิซซ่ากับลูกค้า เพื่อให้แน่ใจนะครับว่าลูกค้าเนี่ยจะได้รับสิ่งที่ถูกต้องที่ได้จ่ายเงินซื้อเข้ามา นอกจากนี้ยังมีการ Verify รสชาตินะครับให้มีความสม่ำเสมอ และพิซซ่าทุกชิ้นเนี่ยก็ต้องได้รับการอบอย่างถูกต้องในอุณหภูมิที่ถูกต้อง โดยระบบเนี่ยได้ทำการติดตั้งในห้องครัวของ Domino's Pizza กว่า สองพัน แห่งนะครับใน เจ็ด ประเทศ และทาง Domino's Pizza เองเนี่ยก็ยังมองถึงเรื่องของคุณภาพเป็นอันดับแรกนะครับ แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะผิดพลาดจากความล่าช้าที่ไม่สามารถส่งได้ในบางครั้ง เพราะพวกเขาเนี่ยต้องมาทำใหม่นะครับ หลังจากที่ระบบ Machine Learning ตัวนี้เนี่ยตรวจสอบคุณภาพแล้ว หากพิซซ่าถาดนั้นเนี่ยไม่ผ่านคุณภาพก็จะมีการทำใหม่ออกมา ส่วนที่ สอง ที่น่าสนใจนะครับที่ทาง Domino's Pizza เนี่ยนำเอาเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ก็คือในเรื่องของ Virtual Assistant หรือผู้ช่วยเสมือนนะครับที่ใช้ในการประมวลผลคำสั่งซื้อของลูกค้า ซึ่งจะมาในรูปแบบคล้าย Siri ของ Apple นะครับซึ่งสามารถที่จะสื่อสารกับลูกค้าได้ด้วยเสียงเมื่อพวกเขาเนี่ยโทรเข้ามาสั่งซื้อ โดยเทคโนโลยีตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่า ดี อาร์ ยู นะครับหรือ Domino Robotic Unit ซึ่งใช้เทคโนโลยีอย่าง Natural Language Processing ที่มีความซับซ้อนสูงมากๆนะครับ หมายความว่าสามารถที่จะตอบสนองต่อคำค้นหาที่ซับซ้อนและเข้าใจถึงรูปแบบการพูด รวมถึงรูปแบบของผู้โทรที่เข้ามาที่มีความแตกต่างกันในภาคพื้นต่างๆของประเทศ ซึ่งอาจจะใช้ภาษาในรูปแบบที่แตกต่างกันนั่นเอง โดย ดี อาร์ ยู เนี่ยเป็นชื่อที่ใช้สำหรับเทคโนโลยีของบริษัท และพวกเขาเนี่ยก็ยังทำงานร่วมกับเทคโนโลยีในการขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติ เพื่อส่งมอบพิซซ่าไปยังลูกค้าได้แบบอัตโนมัตินะครับ โดยใช้ยานพาหนะจัดส่งแบบอัตโนมัตินั่นเอง โดยพวกเขาเนี่ยได้ร่วมมือกับบริษัทอย่าง Ford นะครับที่เป็นบริษัทยานยนต์ยักษ์ใหญ่ ซึ่งในการทดลองช่วงแรกๆเนี่ยก็จะใช้ยานพาหนะเนี่ยร่วมกับมนุษย์เลยมีการติดตั้งเตาอบให้พิซซ่าอุ่นขึ้นในระหว่างการขนส่งนั่นเอง และอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือในส่วนของโดรนเพื่อส่งพิซซ่าแบบอัตโนมัติ โดยทาง Domino's Pizza เนี่ยได้ลงทุนในประเทศอย่างเยอรมันและเนเธอร์แลนด์นะครับ โดยได้สร้างพันธมิตรกับ Starship Technology นะครับในการสร้างนวัตกรรมโดรนเพื่อใช้ในการขนส่งพิซซ่าไปยังมือลูกค้าอีกระดับหนึ่งนั่นเอง เป็นการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ต้องบอกว่า Domino's Pizza เนี่ยค่อนข้างที่จะนำเอาเทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบนะครับมาประยุกต์ใช้ในธุรกิจของพวกเขา และที่สำคัญสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของข้อมูลนั่นเองนะครับ ซึ่ง Domino's Pizza Checker เนี่ยได้รับการพัฒนาโดย Dragon Trail System นะครับและใช้อัลกอริทึม Image Recognition นะครับของ Google เพื่อทำการระบุประเภทและการจัดวางท็อปปิ้งบนพิซซ่ารวมถึงอุณหภูมิที่พิซซ่าเนี่ยสุกได้ที่ใช้ข้อมูลจากคำสั่งซื้อของลูกค้าเนี่ยและก็ทำการตรวจสอบให้แน่ใจว่ากำลังเตรียมพิซซ่าที่เหมาะสมทำโดยใช้คอมพิวเตอร์โดยใช้เทคโนโลยีอย่าง computer vision ช่วยให้อัลกอริทึม เอ ไอ ของพวกเขาเนี่ยได้รับการฝึกฝนให้มองเห็นและรับรู้วัตถุในแบบเดียวกับที่มนุษย์ทำสำหรับการร่วมมือในการจัดส่งอัตโนมัติกับบริษัท Starship Technology เนี่ยโดยใช้หุ่นยนต์โดรนที่สามารถที่จะไปถึงบ้านลูกค้าได้โดยตัวโดรนของ Starship เนี่ยใช้ จี พี เอส Radar Sensor Ultrasonic นะครับรวมถึงกล้องเพื่อนำทางโดยอัตโนมัติจากนั้นลูกค้าจะสามารถเข้าถึงส่วนของอาหารที่กำลังร้อนและอุ่นอยู่โดยเครื่องดื่มเนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ในที่เย็นนะครับซึ่งเป็นการรักษาคุณภาพที่สูงสุดของพิซซ่าเมื่อถึงมือลูกค้านั่นเองซึ่งต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าสิ่งที่ Domino's Pizza ทำไปเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ถูกปฏิเสธเนื่องจากคุณภาพของพิซซ่าที่ไม่ตรงตามมาตรฐานเนี่ยของลูกค้าน้อยลงไปนั่นเองซึ่งสุดท้ายเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพทางธุรกิจของพวกเขาได้ในท้ายที่สุดรวมถึงเทคโนโลยีล้ำๆอย่างการขนส่งแบบอัตโนมัติซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ที่น่าสนใจมากๆในขณะนี้พวกเขาก็กำลังพัฒนาตัวระบบของพวกเขาเนี่ยให้สามารถส่งมอบได้ถึงหน้าประตูบ้านของลูกค้าซึ่งแน่นอนนะครับว่าในระยะยาวเนี่ยมันก็เป็นการลดต้นทุนของพวกเขานะครับที่สามารถที่จะส่งผ่านไปยังลูกค้าได้ด้วยราคาที่ต่ำกว่าและสุดท้ายมันเป็นผลดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับและหุ่นยนต์เนี่ยก็สามารถที่จะกำหนดเส้นทางต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการขนส่งโดยมนุษย์นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ Domino's Pizza กับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Case Study ทางธุรกิจที่น่าสนใจนะครับที่นำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Machine Learning Big Data เทคโนโลยีอย่างพาหนะขับเคลื่อนแบบอัตโนมัติก็สามารถติดตามกันได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านในทุกๆวันอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ